5 ขั้นตอนผมจะแยกไปเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วกันนะ ทฤษฎีของมาสโลว์นะครับความต้องการนะครับปัจจัยหรือลำดับขั้นของความต้องการของมนุษย์นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอันดับขั้นที่1หรือขั้นแรกเนี่ยก็คือการเอาชีวิตรอดนะครับผมก็คือการ เอา ชีวิต รอด นี่คือลำดับขั้นที่1นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วลำดับขั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปกติทั่วไปเนาะลำดับขั้นที่1การเอาชีวิตรอดกินดื่มนะครับกินดื่มทั่วไปนะลำดับขั้นที่2ก็คือ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย เขียนไม่สวยขออภัยอีกรอบแล้วกันนะลำดับขั้นที่3คือความรักนะครับ รักครอบครัวนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมนะครับหรือเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมต่อมานะครับความนับถือ ความนับหน้าถือตานี่แหละนะ ความนับถือ นะที่เราต้องการนะความภาคภูมิใจนะครับ เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะ ความ ภาค ภูมิใจ หรือเรียกว่าความ สนใจแล้วกันนะอยากให้คนมาสนใจเราอะไรประมาณนี้ระดับขั้นสุดท้ายนะครับที่มาสโลว์ได้บอกไว้ก็คือการเป็นตัวของตัวเองจริงๆตัวของ ตัวเอง คราวนี้เรามาดูกันนะว่าในทฤษฎีของมาสโลว์เนี่ยเรานะครับเราที่เป็นเวอร์ชัน 1.0 เนี่ยเรามีการผิดพลาดหรือ เรียกว่า ใช้ชีวิต ตามรูปแบบนี้จริงๆอยู่หรือเปล่าโดยจริงๆแล้วนะครับการมีชีวิตอยู่นะครับลำดับ5ขั้นของมาสโลว์เนี่ยนะมันจะเริ่มตั้งแต่อายุ0ถึง7ขวบก็คือการเอาชีวิตรอดนี่แหละอายุตั้งแต่0ก็คืออายุตั้งแต่เริ่มแรกเกิดเลยเนี่ยจนถึง7ขวบเนี่ยเราจะใช้ชีวิตด้วยการกิน หายใจดื่มก็คือการฝึกการเอาชีวิตรอดนั่นแหละในระดับข้างต้นนะครับฝึกการกินการอยู่การหายใจนะครับการดื่มการทำอะไรอย่างนี้เรื่อยไปพอลำดับขั้นที่2ก็คือเริ่มตั้งแต่อายุ7ขวบถึง14ขวบเราจะเริ่มมองความคิดที่เป็นระยะยาวขึ้นนะครับเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะครับก็คือเริ่มมองหาความปลอดภัยการเรียนการศึกษานะครับรวมถึงเริ่มสนใจ คนรอบๆข้างหรือเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ พออายุ 14 ถึง 21 นะครับเราจะเริ่มนะครับมีความสนใจนะครับเกี่ยวกับความรักหรือการอยากเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆเจ้าของคนนั้นเจ้าของคนนี้นะเราจะเริ่มมีความรักในช่วง 14 ถึง 21 นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไร Puppy Love นะทุกคนจะเริ่มมี Puppy Love กันนะแต่พอช่วง 21 ถึง 28 เนี่ยเราต้องการอะไรครับความยกย่องนะการที่มีคนนับหน้าถือตาเรานี่แหละหรือว่าการที่เราแบบรู้สึกภาคภูมิใจ นะหลายๆคนเนี่ยจะติดตรงนี้เราเนี่ยเด็กสมัยนี้รวมถึงตัวเราด้วยนะครับสมัยนี้เนี่ยติดอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพออายุ 21 ถึง 28 เนี่ยมันจะต้องการความประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับมันเลยมี ภาพที่เราเห็นตามโซเชียลต่างๆว่าอายุ 20 แล้วต้องมีนั่นอายุ 25 ต้องมีนี่ต้องมีบ้านต้องมีรถต้องมีอะไรอย่างเงี้ยคือการอวดกันแข่งกันรวมถึงมีการหลอกตัวเองก็มีนะครับรวมถึง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการโพสต์เพื่อโชว์ความประสบความสำเร็จซึ่งจริงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับถ้าทำได้จริงๆนะครับแต่มันเป็นการกดดันตัวเองให้ต้องรีบมีนั่นรีบมีนี่รีบทำนู่นทำนี่เพื่ออะไรครับ จริงๆเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะทำเพื่อให้รู้สึกนะครับว่ามีคนสนใจรู้สึกให้มีความนับหน้าถือตาอยู่ในสังคมได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะติดกันตรงนี้เลยมันเลยทำให้เราเนี่ยติดอยู่กับความที่เรารู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จตรงนี้นี่ผมเขียนตรงนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้ เราจะเริ่มรู้สึกอยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วจริงๆแล้วเราก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละเราจะไม่สามารถขึ้นไปได้นะ เรามาย้อนกันนะช่วงอายุตั้งแต่0ถึง7ขวบนะครับ0ถึง7ขวบเราจะเริ่มเรียนรู้การเอาชีวิตรอดพอเริ่ม7ขวบถึง14ขวบนะครับ7ถึง14เราเริ่มมองหาความปลอดภัยการเรียนการศึกษานะครับเพื่อที่จะมองในอนาคตว่าเราจะทำอะไรต่อใช่ไหมว่าเราจะเป็น เด็กในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็อาจจะมีส่วนของผู้ปกครองหรือสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับต่อมาเรื่องความรักก็คือ14นะครับ14ถึง21นะ14ถึง21เราจะเริ่มมีความรักนะพอมาอายุ21นะครับถึง28พอมาอายุ21ถึง28 21ถึง28เราจะติดกันตรงนี้เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วมันอาจจะต่อยาวไปถึง30 40 50 60 ปีเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับอัตตาของเรานะครับอัตตา นะครับอีโก้ของเรารวมถึง ภาพที่เราพยายามแสดงออกมานะครับบางคนประสบความสำเร็จจริงๆก็ไม่ผิดนะครับบางคน มันไม่มีนิยามของความสำเร็จจริงๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะติดตรงนี้นะครับเพราะว่าการที่เราอยากให้คนนับหน้าถือตาความภาคภูมิใจทำให้เราต้องตะเกียกตะกายนะครับปั้นหน้าปั้นตัวเองขึ้นมาพยายามฝืนทำในสิ่งที่ สังคมคิดว่าถูกต้องนะครับเช่นหน้าที่การงานการเงินฐานะแล้วบางทีเราไม่ได้อย่างตามที่เราต้องการก็เกิดเลยครับความทุกข์ความเครียดนะครับแล้วจริงๆแล้วเราจะได้เป็นตัวเองตอนอายุเท่าไหร่ล่ะตรงนี้ ตอนนี้คุณคิดว่าคุณเป็นตัวเองมากพอหรือยังนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันใช่ตัวเราจริงๆไหมนะครับเราต้องหาความตอบกันจริงๆเลยนะครับตามอารมณ์ที่เราใช้นะความรู้สึกที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยถามตัวเองว่ามันใช่ตัวเราจริงๆไหมผมอยากให้คุณถามตัวเองแบบนี้เหมือนกับตามคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสอนไปก็คือการที่เรามีอารมณ์ทางด้านลบเชิงลบไม่ชอบคนนู้นไม่ชอบคนนี้หงุดหงิดเครียดนั่นเครียดนี่ มันใช่ตัวเราจริงๆไหมหรือมันเป็นเพราะสภาพแวดล้อมต่างๆที่หล่อหลอมเรามาและเราก็คิดว่าเนี่ยแหละคือตัวเราจริงๆแล้วมันคืออัตตาหรืออีโก้คนส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่ตรงนี้หรือบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าไอการเป็นตัวเองเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วตัวเราเนี่ยชอบอะไร รักอะไรเราก็ ไม่สามารถบอกได้บางคนไม่สามารถบอกได้นะครับหรือบางทีก็บอกว่าชอบแบบนี้แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำไม่มีโอกาสไม่มีนั่นไม่มีนี่ใช่ไหมครับ มันทำให้ บางคนเนี่ยถึงขั้นนะครับถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือเขาเรียกว่ามันไม่มีความสุขไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนะเพราะว่าอะไรครับมีความนับหน้าถือตาละมีความภาคภูมิใจละนะครับเราจะเห็นคนที่เขาดังๆมากๆเลยมีรายได้เยอะๆเป็นดารานักร้องนะครับแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีการจบชีวิตตัวเองบ้างอะไรบ้างตรงนี้แหละเพราะหลายๆคนมาพอมาตันที่การนับถือเขาเรียกอะไรมาตันที่ความนับหน้าถือตาความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันแค่นี้เองเหรอชีวิตใช่ไหมแต่ว่าเมื่อคุณได้เป็นตัวเองจริงๆตัวเองจริงๆเนี่ยมันคือหัวข้อที่เราจะมาเรียนตรงนี้เลยนะครับตัวเองจริงๆของเราคือเวอร์ชั่น 2.0 นะครับผมบอกเลยนะว่าเวอร์ชัน 2.0 เขียนไม่สวยขออภัย เพราะอะไรครับเวอร์ชัน 1.0 ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะมาจากสภาพสังคมสภาพแวดล้อม การศึกษาหรือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราที่ดีที่สุดจริงๆเราเลยไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นตัวเองยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรายังไม่ต้องหาครับเราแค่ต้องขจัดสิ่งที่เรามีก่อนหน้านี้นะครับสิ่งที่เรามีก่อนหน้านี้เราต้องขจัดออกไปให้ได้ก่อนก็ย้อนกลับไปนะครับดูคลิปที่แล้วที่ผมบอกก็คือ ต้องมากำจัดเรื่องของอารมณ์ลบๆก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันแต่ละคนเนี่ยมีอารมณ์ไม่เหมือนกันเนาะในแต่ละวันนะครับในแต่ละช่วงในแต่ละอาชีพใช่ไหมเราจะ มันทำให้เราเห็นบางคนเวลาเราไปใช้บริการต่างๆคนที่บริการเราบางคนหน้าตายิ้มแย้มบางคนเครียดแม้กระทั่งทำงานระดับสูงระดับกลางระดับต่ำทำงานระดับไหนก็ตามก็จะมีความเครียดของเขาใช่ไหมครับมีความกังวลมีความอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราต้อง มาสำรวจตัวเองนะครับเอาเวอร์ชัน 1.0 นะครับเวอร์ชัน 1.0 ของเราเนี่ยเอามาพิจารณาแล้วขจัดทิ้งแล้วถึงจะกล้าก้าวไปต่อในเวอร์ชัน 2.0 และในตอนสุดท้ายคุณรู้ไหมว่ามันมีสิ่งที่เหนือกว่าการเป็นตัวของตัวเองอีกนะ มันมีเหนือกว่า 5 ระดับขั้นนี้อีกนะครับ มันคือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เหตุผล ยิ่งใหญ่ กว่า ตัวเรานะครับ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยผมให้เป็นว่ามันคือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับกับตัวเรา นี่คือลำดับขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะและในความต้องการสุดท้ายนะความต้องการที่อยู่เหนือตัวคุณเนี่ยสูงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องของตรงนี้นะครับคิดแค่ว่าการเป็นตัวของตัวเองนี่คือมันสุดยอดแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เวอร์ชัน 1.0 ของเราก็ได้เพราะว่าการเป็นตัวของตัวเองของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราจริงๆก็ได้ นะครับคราวนี้เหตุผลที่ใหญ่กว่าตัวเองมันคือเวอร์ชั่นที่ 2.0 ของเราแต่ก่อนที่จะไป 2.0 เราต้องเป็นตัวของตัวเองแบบจริงๆก่อนนะ ตัวของตัวเองในเวอร์ชัน 2.0 ก่อนถึงจะขึ้นไป 2.0 จริงๆได้ ในความต้องการสุดท้ายมันต้องถูกกระตุ้นนะครับด้วยจุดประสงค์ของตัวคุณเองนะ และมันไม่ใช่ทางเลือกอื่น นะมันไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกแล้วมันคือทางเลือกนี้เลยคือ เหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณนี่ส่วนคนที่ไม่เข้าใจนะครับทางเลือกนี้หรือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองเนี่ยก็จะมีอาการโรคซึมเศร้านะครับมีอาการเครียดวิตกกังวลเพราะรู้สึกว่าชีวิตมันคงจะแค่นี้ละมั้ง